ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนัทกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะวันนี้เคล็ดลับกับบังดลจะมาเล่าเรื่องของ วิธีการที่จะให้ข้าวนั้นอยู่ได้นาน ไม่บูดฮะเพราะว่าอากาศร้อนๆนะก็ข้าวเราหุงนั้นมันจะบูดบูดง่ายนะทิ้งไว้สักวันหนึ่งก็จะบูดแล้วฉะนั้นกรรมวิธีนะฮะเราก็ใช้แบบวิธีภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะ คือนี่หม้อหุงข้าวของเรานะนี่หม้อหุงข้าวของเรา คือถ้าเกิดข้าวของเรานั้นบูดบ่อยนะฮะเราเอาหม้อข้าวของเราล้างให้สะอาดตากให้มันแห้งก่อนฮะเช็ดด้วยเช็ดให้แห้งก่อนแล้วเราก็ไปตั้งบนเตานะฮะ นี่นะในการตั้งบนเตานั้นเราใช้ที่พอล้างสะอาดเช็ดให้แห้งแล้ว เราเอาหม้อหุงข้าวของเราเนี่ยนะ ตั้งอยู่บนปากเตาแก๊สเนี่ยนะแล้วก็เราเปิดไฟนะให้อยู่อย่างนี้นะเนี่ย เนี่ยนะคือไฟนี่ความร้อนตัวนี้นะจะไป ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่จะอยู่ในหม้อข้าวที่ตัวเป็นต้นเหตุที่จะทำให้ข้าวบูดนะนี่ตั้งอย่างนี้ไว้สัก สองสาม นาทีนะฮะ รับรองว่าข้าวที่บูดง่ายนั้น คราวนี้ไม่บูดฮะคือบูดนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดจากเดิมทีที่คืนนึงก็บูดแล้วก็อาจจะอยู่ได้คืนนึงกับวันนึงอย่างนี้ฮะอาจจะไม่บูดก็ได้นะฮะเนี่ยนะวิธีง่ายๆอันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะผมได้รับความรู้มาจากบรรพบุรุษเรานะพอข้าวเนี่ย อ่าถ้าเกิดเราไปทิ้งข้าวเนี่ย บูด ก็กลัวว่าหุงต่อไปก็จะบูดเพราะแบคทีเรียจะอยู่ก็ใช้วิธีนี้นะกับวิธีเปิดไฟร้อนๆก็เอาหม้อไปคว่ำไว้ ให้โดนความร้อนแล้วก็แบคทีเรียมันจะตายและข้าวก็จะได้ บูดช้าหน่อยนะครับนี่นะฮะคือเคล็ดลับง่ายๆนะฮะจาก เคล็ดลับจากบังดลในเว็บไซต์เกษตรทำกินในวันนี้นะครับ